สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ EP นี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการฝึกนะครับ การเรียนนะครับของน้องๆทั้งสองเลยทั้งอินดี้แล้วก็น้องมดนะครับเพื่อจะเป็นการเตรียมการนะครับเข้าประกวดในการประกวดในครั้งนี้ทั้งสองเวทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราเหนื่อยมากแล้วก็เราก็ได้ทีมของเราเนี่ยช่วยเหลือ ตอนนี้เราก็ต้องแบบว่าเอาน้องรีบเรียนให้มากที่สุด เพราะว่าเวลาก็เหลือน้อยมากทั้งสองเวทีเลย ประกาศก็กระชั้นชิดแล้ว แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็กระชั้นชิดนะครับก็เลยต้องอัดภายในแบบเร็ววันที่สุด วันนี้ก็จะเป็นการเรียนแต่งหน้านะครับทุกคนว่าวิธีการแต่งหน้าตอนเก็บตัวเนี่ยจริง ๆ น้องก็มีพื้นฐานกันมาบ้างแล้ว แต่ว่าอยากจะให้มีเทคนิคได้มากขึ้นนะครับอย่างอินดี้ก็จะได้มีเทคนิคในการแต่งขึ้นเวทีใหญ่แบบจริงๆจังๆนะครับแล้วก็อย่างมดก็เป็นการแต่งเก็บตัวให้แบบให้ดูดีที่สุดนะครับก็ทั้งแต่งหน้าทั้งทำผมเลยนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูกับบรรยากาศว่าใครมาเป็นครู แล้วก็ใครแต่งหน้าออกมาเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนแต่งหน้านะครับ ทุกคนเราจะพานางงามของบ้านเรานะครับ มาเรียนแต่งหน้าทุกคนนะครับ อุ้ย <laughs> อินดี้อ่าวันนี้คนที่เรียนแต่งหน้าก็จะเป็นน้องอินดี้นะครับ แล้วก็น้องมดนะครับ แล้วก็พี่อ้ำเป็นครูสอนแต่งหน้าวันนี้นะครับโอ้โหพี่ขมิ้นเป็นคนครูสอนทำผม ไม่มีใครจีบเลยนะครับ สามารถทักไปได้ตามแต่ IG ที่ขึ้นให้นะครับพี่ขมิ้นก็เป็นคนที่จ้างถูกเท่าไหร่ก็ไปนะครับ ทุกคนนะครับนิสัยดีนะครับ วันนี้ก็มีนางงามของเราที่เรารักมากก็เป็นน้องอินดี้นะครับ น้องมดนะครับน้องมดก็ต้องเรียนรู้นะ เพราะว่าต้องเอาไปใช้ใน MU MUT แล้วก็ต้องไปอิสราเอลด้วยไงต้องต้องแต่งหน้าให้เป็น
นี่
เพราะว่าคนเนี้ยคนเนี้ยเขาต้องไป MGI อยู่แล้วเขาก็ต้องแต่งหน้าให้เป็นนะครับ แล้วก็น้องปอยนะครับเป็น Miss Jumbo Queen คนในบ้านเรานะคะทุกคนก็วันนี้จะพาทุกคนอ่ะมาเรียนรู้นะครับว่าจะต้องเรียนแต่งหน้าเวลาเก็บตัวต้องแต่งหน้าให้เป็นด้วย ต้องกลบทุกอย่างที่เขาบอก
พี่มันยืนนานแล้วว่า
เออช่างมันไม่เป็นไร
มันยืนนาน
นะครับ แล้วก็วันนี้เครื่องสำอางนะครับ ก็เป็นของ L'Oreal ทั้งหมดนะครับไม่มี
ยืนนานแล้ว
อะ
มันยืนนาน
อ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเรียนรู้การไดผมนะครับ แล้วมดวันนี้ทำอะไร
ผมทรงฟาร่าค่ะ
เอออยากอยากเรียนรู้ฟาร่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวรอดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ <laughs> วันนี้
แขนชาแล้วค่ะ
นะครับอ่านะครับโอเคโอเคอ๋อโอเคเออเอยเอยเออวันนี้ก็คือเปิดตัวพี่ป๊อปนะครับ หลังจากพี่ป๊อปหายจากเราไปนานมากนะครับ เพราะว่าพี่ป๊อปออกมาพูดกับเราว่าอยากจะออกจากค่ายเราแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดกับไม่ได้พูดออกสื่อเลยนะครับ กับน้องๆทุกคนที่ติดตามพี่ป๊อปเยอะมากนะครับ
เป็นกระแสแล้วเหรอเป็นกระแสอีกแล้วเหรอ
ฮะ เป็นกระแสเอาจริงๆอ่ะมึงพูดกับกูทำไมว่าหนูไม่อยากอยู่กับค่ายพี่แล้ว กูเสียใจมากวันนั้นอะ
หนูพูดตอนไหน
มึงพูด
หนูไม่ได้พูด
เออ คอยดู
หนูแค่บอกว่าพี่
ได้ข่าวว่าที่มาที่
พี่ส่งหนูอีกรอบ
ได้ข่าวว่าอกหักนะครับ เลยกลับมาหาบ้านเรานะครับ จากไม่เคยอกหักเลย ไม่เคยโผล่เลยทำไมเป็นแบบนี้ อกหักเหรอ
ไม่ได้อกหักเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรกันจะไป
เอ
เอ
อกหักได้ไง
อ
อ ถ้าเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับคนคนนั้นครับ
เลิกกันเร็วๆนะ
เอ้ย แรงมาก แรงมากอ่ะวันนี้เรียนรู้ไหมจะเรียนรู้เรื่องการแต่งหน้าไหม
เรียนค่ะ
จะบอกว่าตอนที่พี่ส่งป๊อปอะป๊อปมาบอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องแต่งหน้าน้ำผมป๊อปนะ ป๊อปอะดูแลตัวเองได้ เก็บตัวได้ แต่พี่ยังไม่เคยเห็นป๊อปแต่งหน้าน้ำผมเองเลยสักวันหนึ่ง
นี่มีคนเรียนอีกคนนึงมีคนเรียนอีกคนนึง
นี่แหละ นี่แหละอ่ะมีคนมาเรียนอีกคนหนึ่งคือน้องปีเงินนะคะจะส่งซูไทยแลนด์นะครับทุกคน
เพราะว่าเดินเก่ง
เออ อ่านะครับ เรามาดูกันบรรยากาศว่าทำผมยังไงต้องสอนนะขมิ้นห้ามทำให้นะ
ไม่นี้เตรียมผมให้ทีก่อน
แล้วเตรียมเป็นไหมอินดี้เตรียมเป็นอยู่แล้ว
ก็นางต้องไปต้องไปยืดผมอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ค่ะเต็มเป็น
เออเออเออไม่ต้องขอโทษอย่าอย่าอย่าเอออย่าอย่าอ่าเริ่มแรกพี่อ้ำต้องสอนอะไรน้องครับ
ทำเดี๋ยวทำเองแล้วนะ
อันดับแรก
เตรียมผิวครับ
เตรียมผิวคืออะไร
เตรียมผิวคือลงที่ลงประจำวันน่ะไม่ให้ไม่ให้ทำให้รู้สึกตัวเองหน้ามันน่ะ
บำรุงผิว
มีปัญหาผิวไงก็ลงแบบนั้นที่ลงทุกวันประจำวัน
เออสเปรย์อะเตรียมผิวอ่ะน้องอินดี้เตรียมผิวแล้วนะครับ หลังจากเตรียมผิวทำอะไรครับพี่อ้ำ
เตรียมผิวเสร็จแล้วก็ลง primer
เออ
แล้วก็เป็นแป้ง
แล้วตอนนี้มดสงสัยอะไรอยู่มดทำอะไรอยู่ตอนนี้
ไม่มีสิ่งนั้นค่ะ
อะไร
primer อะไร
อ่ะกันแดดกันแดดกันแดด
ก็เดี๋ยวยืมไปก่อนเอออ่ะทำไปก่อนให้รู้ก่อนอ่ะ
แล้วหนูอะลูก
หากระจกเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ใช่
ทำอะไรจะหาก็ทำอะไร
เมื่อนี่เราต้องทาตรงไหนบ้างอะคะ
หากระจกเนี่ย
primer ทา T-zone เนี่ยที่รู้สึกว่ามันจะมันอ่ะ มันเบลอรูขุมขนด้วย
โอ้ยแต่คนนี้สวยมากจะส่งอีดีป่าวะ คิดก่อนว่าจะส่งไม่ส่งนะครับทุกคนเพอน้องเหมือนแบบ
เราไม่มี passion
ไม่มี passion เลยวันนี้เมื่อวานถามรู้สึกไม่มี passion อะไรเลย ก็เลยไม่อยากจะส่งแล้วนะครับเพราะเหมือนเลิกกับแฟนด้วยแหละเนาะเออไปอ่านะครับ เราก็ปล่อยให้น้องเรียนแต่งหน้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำผัดหมี่ให้น้องกินนะครับ ให้แบบกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ทุกคนทีมงานของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้น้ำแห้งๆก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ก็จะเอาไปยกไปเสิร์ฟเด็ก ๆ กันนะครับ เราก็จะดูแลกันแบบนี้ตลอดเวลามาบ้านนะครับ หาข้าวหาปลาให้กินกันอ่ะอันนี้จะเป็นผัดหมี่นะครับตอนนี้เราก็ทำไข่กับเต้าหู้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอผัดให้อันนี้มันเข้าที่เดี๋ยวเรายกไปให้น้องกินกันครับอ่านะครับ ตอนนี้ผัดหมี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักไปให้น้องๆกินกันเลยครับอ่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับพี่อ้าม
ตอนนี้ลงเตรียมผิวเสร็จแล้วกำลังลงแป้งแล้ว
คือต้องแต่งครั้งเดียวให้เป็นและเหมือนแบบเป็นช่างเองได้เลยอ่ะเข้าใจปะ
คือโมดอะมันมีปัญหาที่ว่ามันอะไม่ค่อยกล้าลง ไม่ค่อยกล้า
เออ
ไม่ค่อยกล้าแต้มสีอะไรลงไปบนหน้าอะไรเงี้ย
เออ
กลัวมันแก้ยากปะ
เออกลัวมันแกอยากให้ทำไปก่อนเลย
เออ มีวิธีการแก้หนึ่งอย่าง ล้าง
ทิชชู่เปียก
เออ ถ้าทำเม็ดถ้ามันพังอ่ะ อันนี้ทำอะไรกับเขาบ้างเนี่ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ลง character อยู่
กำลังมา ทำตา
เออ
ลงใต้ตา
เอออ๋อมันต้องมีการปรับใช่ไหมเพราะว่ามีคนผิวสีอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ใช่ ใช่เออ แค่นั้นแหละพอแล้ว
ไปอีกข้างหนึ่ง
ใช่
มึงแต่งทำไมเนี่ย มึงประกวดอะไร แล้วก็ไม่เสร็จสักทีนะผมเขาให้มาสอนไม่ได้ทำให้
ถูก
ต้องเตรียมก่อน
เออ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 
ได้ยัง ลงคอได้อีก
ลงคอได้
อืม
ไม่งั้นคอมันจะเป็นแบบสไปซ์หน่อย
แล้วเวลาเราลงแป้งเนี่ยมันต้องเคาะก่อนไหมคะหรือว่าก็แต้ม
จริงๆหนูควรยืดเสร็จก่อนแล้วก็ให้พี่ขมิ้นสอนม้วนใช่ไหมคะ
จริงๆก็ไม่จำเป็น
พูดอะไรนะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ยินเลย
ต้องเคาะแป้งก่อนไหมคะเวลาอันเนี้ยแป้งมาแล้ว
อ๋อ เคาะสามที
ย้ายผีเข้าบ้าน
เนี่ยแล้วเจ็บคอเห พอมดเป็นปาน
ต่อเพื่ออะไร
ให้มันยกขึ้น
เออ ให้ตามันยกขึ้น เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตามันจะตกเนี่ยปัดเพื่อให้มันยกขึ้น
โอเค
เห็นป่ะมันก็จะแตกต่างกันระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
แค่แค่ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่แบบนี้
ถูก อันนี้สามารถลงตรงไหนได้อีก
จมูกเหรอคะ
ถูกต้องจมูกที่เดิม
อันนี้ลงอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เพิ่งลงเป็น contour ไปค่ะแต่เรา
ตรงที่เราลงไฮ
ใช
ลงเป็น่รองพื้นไฮไลท์กบรอย
เราเป็นคนที่ยังแต่งอะไรไม่ได้บ้าง
ถ้าถามตัวนี่นี่ว่าอินนี่แต่งได้แต่พวกรายละเอียดมากกว่า แล้วก็แต่งโซนตาอะไรเงี้ยเพราะพี่อ้ำจะมีกิมมิคในการยกตาขึ้น
อ่า อ่า
เปิดตาให้ดูโตขึ้นซึ่งตอนนั้นอินดี้ยังไม่รู้หนูแต่งได้แค่
เออ แต่ตอนเนี้ย
basic ใช่
คือพี่อาร์มเขาไม่บอกไงตอนแรกอะเข้าใจไหมเขาไม่อยากบอก
แล้วถ้าบอกใครจะจ้างล่ะ
นี่จริงไม่แล้วจริงๆนะอย่างวันเนี้ยที่บอกให้หนูลงรองพื้นสีเข้มจริงต้องลงสีขาวนะรู้ปะเนี่ย
เออ เออ เห็นไหมล่ะเอ้ย
ดูพี่มดสิเงาไม่ไหวแล้วเห็นปะ
เสร็จยังกันอะ
ช้าที่สุดแล้วตอนเนี้ย ผมด้วยอะไรด้วย
ผมเหมือนลงนรกอะตอนเนี้ย
นี่ร้อนมากเลยนะ
เหมือนชดใช้กรรมอยู่อะ
อ่ะไม่เสร็จสักทีประมาณสามชั่วโมงแล้วได้แค่รองพื้นงงมาก
เออ
อ่า ตอนนี้เป็นแบบนี้ อันนี้คือแต่งหน้าอะไรเอ่ย
ก็คือชีวิตประจำวัน เราจะทำแบบนี้ทุกวันถูก
เต็มขนาดนี้เลยใช่ไหม เออ ต้องกล้าแต่งพี่ว่าเอาจริงๆทุกอย่างเลย
นี่ฝั่งนี้แต่งเอง
อะไรแต่งเองอ่ะหลับตานี้หลับตา เออ อันนี้พี่อ้ำแต่ง เอออันไหนอินดี้
สรุปข้างที่มันแต่งเนี่ยสวย
ใช่สวยกว่าอ้ำต้องคิดแล้วนะ
จะได้ปะขนตา
โอ้โหอายไลเนอร์ยันห่างหูแล้วตอนนี้ อันนี้คือเพิ่งเริ่มใช่ไหม
ได้ค่ะข้างนี้พี่อ้ำทำให้ดู
จริง ๆอินดี้พี่ว่าไลฟ์สไตล์แต่งหน้าแบบไม่ต้องเติมมากแล้วอะเพราะก็พอได้
อันเนี้ยแต่ง อันเนี้ยแต่งเหมือนวันที่ไปถ่ายพระเทศ
อ๋อเออ อันนี้คืออยากให้เป็นคือแต่งแต่งประกวดเลยอะ
ใช่
เออ ก็เป็น feel นี้เดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราจะมาดูสุดท้ายแล้วในการแต่งหน้าจะรอดหรือร่วงก็จะมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เออ อุ้ย พี่อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเลยเวลารวบผมแล้วจะมีไรผมออกมาแบบยุ่งเยิงอะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่ชอบต้องสเปรย์ต้องแว็กอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลย
ต้องใช้แว็ก ใช้แว็กก่อน
ถ้าจะรวบผมต้องเป๊ะ
รูปผมนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
ไม่ง่ายแต่ก็ไม่เกินความสามารถเราทำได้ต้องทำได้
อยาก อินดี้ทำได้ปะเดี๋ยวนะ
ทำได้
เห็นไหมล่ะ
เออเห็นปะหมด
อืม
ไม่แต่แต่ฝึกนานไม่แต่ฝึกนานนะแบบ
ถูกไหมล่ะ
ใช
ผมขาดหลายร่อบอยู่อะ
มาในนี่มันสองมือแล้วแบบมัน
ใช่แต่ว่ามันแน่นกว่าแต่ว่า
เออมันแน่น
มันแน่นกว่า
มันแต่ว่ายากหน่อยหนูก็ทำหลายรอบอะ
มันแน่นจริงมันมันจะแน่น
อ่ะอันนี้เรียนรู้เองนะครับ
แบบนี้ใช่ไหม
อ่ะใช่
ตอนนี้
ใช่เนี่ย
แล้วหนูก็จะแบ่งเหลือเท่าเหลือข้างล่างไว้ด้วย
อ่า อ่ะ
อ่ะแล้วก็มัดถูกแล้ว เอาความเข้าใจตัวเองเลยแค่ออกมาให้สวยจบ
อืม
อ่ะดึง เออ ตรบไป ปึ้ง ทีนี้ก็มาเก็บข้างหน้า
อ่า
ให้เรียบร้อย เออ เวลาทำทรงนี้ใช่ไหมอ่ะเสร็จกันว่ากัน
ค่ะ
อินนี้อย่าปาดปาดไปข้างข้างข้างนี้มาก
ใช้ได้ก็
อินนี้ปาดลงมานี้นิดนึงให้เป็นระดับเออไม่งั้นมันจะดู
ค่ะ ให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะดูแปลกๆ เวลาลงหน้าอย่างเงี้ย มันจะดูเออ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับ เป็นทรง wet look นะครับ ให้น้องทำเอง
ต้องพยายามดึงผมแบบ
เอ อ
ปิดกิฟเห็นปะ
โอเคเข้าใจ
อืมเนี่ยได้ละอยู่แล้วเราติดกิฟเราต้องซ่อนกิฟลงมาแบบนี้อีกก็ได้ให้ไปอยู่หลังหูอีกอ่ะอ่ะลองติดฝั่งนู้น
โอเคเข้าใจ
โอ้ยสอนดีมากครับพี่ขมิ้นอ่ะนะครับ ตอนนี้ก็พาน้องอินดี้มาเรียนทรงฟาร่ากับพี่คแมร์นะครับ เป็นทรงที่อินดี้ยังไม่เคยทำเองใช่ปะหรือเคยทำเออ
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
ต้องทำเองให้เป็นวันจริงก็ต้องทำเองลุ้นเอาว่าจะได้ช่างคนไหนนะครับทุกคนอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ก็ต้องทำ
วนไปเลย อืมนั่นแหละ
สักกี่วิคะ
ชั่วโมงหนึ่งมันคมันคลายไว
เราไม่ต้องมีผลิตภัณฑ์อะไรลงก่อนเลยเหรอ
ลงแล้ว
ลงแล้วใช่ไหมโอเค
อ่ะ
อ่ะลองปล่อยสิอ่าเห็นปะอ่าแล้วก็ม้วนอันต่อไป
อินดี้เหนื่อยแน่
มันจะถ่ายนะแบบนี้
โอ้โห ตอนนี้เราเปิดช่างเสริมสวยในบ้านนะครับ ร้านซาลอน <laughs> เออเนี่ย ตอนนี้มีสิทธิ์ได้แค่อย่างนี้แหละ
หน้าที่แม่บ้าน
เออ ช่วยกันไปตอนนี้เป็นสิทธิ์ของน้อง เป็นน้องหรือเป็นพี่วะ
พี่ดิ
โมเป็นพี่
หนูพี่
ไม่ใช่พี่ป๊อป
อ๋อเออ อันนี้ก็คือเป็นซาลอนให้น้องป๊อปนะครับเราจะเปิดร้านซาลอนให้น้องป๊อปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน
นี่แหละเป้าหมาย passion ในชีวิต
เออ โอเค อ่านรู้แล้วว่าเป็น passion อะไร ช่างเสริมสวย ดีไหมช่างเสริมสวยคนนี้โอเคปะนวดดีไหม
จะหลับแล้วค่ะ
เออ
อย่างเงี้ยมันตั้งถูกนั่นแหละ
แล้วก็ไปแต่งหน้าได้แล้วก็มาใส่
ใช่คือว่าถ้าแบบอย่างนั้นอะหล่อนก็ต้องอย่าอย่าเพิ่งสางผมก่อนให้แต่งหน้าเสร็จก่อนแล้วก็สาง
เออ แล้วค่อย
อ่
ผมทีเดียวให้ผม
สาง
า
มันเย็นก่อนเพราะว่าผมหล่อนมันคลายไวไง
เออเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันยากสุดแค่รอนผมพี่ว่าเออนี่แหละ
มันนานมันไม่ใช่ยากหรอก
เออ
ถ้าปล่อยไปข้างหลังก็ได้ก็หวีหวี
อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับรอนผมไปเป็นชั่วโมง
นะคะ
แต่ว่าผมคลายภายใน 5 นาที
ใช่คือเรายังไม่ได้ยืดผมด้วย
เออ แล้วก็ฝากน้องอินดี้นะครับว่าต้องทำผมแบบนี้ตลอดนะครับรหัสเยอะๆ โอเค วันนี้ก็สำหรับอินดี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมานัดซ้อมเดินอีกอีกเรื่อยๆ
ใช่แล้วค่ะ
และอีกเรื่อยๆนะครับทุกคน เออ วันนี้ก็ตามนี้นะครับเอาวันนี้ก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเรียนแต่งหน้าทำผมนะครับน้องโมดเป็นไงยากไหมวันนี้
ก็พอได้ค่ะ
พอได้ไม่ได้ต้องได้ ไม่ได้ยังไงก็ต้องได้นะครับ เราไปฝึกฝนต่อเอาละกัน
ค่ะ
เออขอบคุณพี่ๆเขาด้วยเนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะพี่คอมมินค่ะพี่อ้าม
เออขอบคุณพี่อ้ำนะครับ ขอบคุณพี่ขมิ้นครับ เออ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 ขอบคุณพี่ป๊อปครับ เออสระผม เออมึงสระผม เออเอาวันนี้ก็ bye bye ไปแล้วนะครับ วันนี้ bye bye จ้า